ครับวันนี้เราอยู่ที่วัด
อินทารามวรวิหารนะครับผม ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่Herokungร่ำเรียนมาแล้วครับ ช่วงในรัชสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ย ถึงแม้
พระเจ้าตากสินมหาราช
อ่าใช่ครับจะมีระยะเวลาสั้นเพียงแค่
สิบห้าปี
สิบห้า ปีนะครับ แต่ว่าพระองค์ท่านเนี่ย
มีความสำคัญมาก
ก็ได้ ใช่ครับผมได้กอบกู้เอกราชนะฮะจากการเสียกรุงครั้งที่สองใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะไปพาชมไว้
แล้วก็มาทรงสร้างเมืองเนี่ยกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรเนี่ยฮะอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา แล้ววัดนี้เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งเลยนะฮะที่พระองค์ท่านได้มาบูรณะ
ใช่
ปฏิสังขรณ์แล้วก็ ใช้เป็นวัดสำคัญนะฮะในการประกอบพิธีสำคัญนะฮะในช่วงรัชสมัยของพระองค์ท่านนะฮะ
นี่ครับเป็นพระนอน
แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างสำคัญมากเลยนะครับ
พระพุทธรูปปางสายญาติหรือพระนอนนะ
ใช่ครับอันนี้คือพระพุทธรูปนะฮะที่มีพุทธลักษณะที่ โดดเด่นและแตกต่างนะฮะ นะฮะนี่เป็นพระปางสายญาตินะครับผม เป็นพระปางสายญาติเก่าแก่ Herokungเชิญครับ ถอดรองเท้าด้วยนะลูกนะข้ามธรณีประตูครับนี่ครับพระพุทธรูปปางสายญาตินะครับผม
ถอดแล้วเนาะ ถอดแล้ว เนี่ยก็เป็นเก่าแก่มากครับดูจากแบบ
ใช่ครับ
ก็มีการชำรุดนิดนึงนะเนื่องจากเป็นความเก่าแก่
ใช่ครับ
ด้านหน้านี่ชำรุด
อันนี้ลวดลายก็
พระนอนท่าน
ยังมีให้เห็นอยู่นะ
เป็นพระพุทธรูปปางสายญาตินะ
ใช่ครับผมมีประดิษฐานอยู่
ยุคยุคยุคพระเจ้าตากสินมหาราชใช่ไหมครับ
อ่า อ่าวัดนี้เป็นวัดสำคัญในยุคของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะพระเจ้าตากสินนะครับ
แล้วองค์นี้จะมาพร้อมเลยใช่ไหมครับ
ผมเพราะว่าวัดแห่งนี้จริงๆแล้วเนี่ยฮะเป็นวัดสำคัญมาตั้งแต่โอ้ยกรุงศรีอยุธยาแล้วฮะสมัยแต่ก่อนนะเรียกว่าวัดบางยี่เรือนอกนะฮะแล้วพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยก็มาบูรณะแล้วก็ใช้เป็นวัดหลักนะฮะ
พอบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ก็มี เอ่อมีสภาพที่ดีขึ้นนะ
ใช่ครับแล้วนอกจากนั้นวัดนี้ยังมีพระเจดีย์กู้ชาตินะฮะที่บรรจุพระบรมอัฐิของอ่าพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผม
เดี๋ยวเราไปชมเลย
แล้วแล้วก็พระอัครมเหสีด้วยนะครับ
ใช่ครับองค์นี้ก็คือพระนอนนะ
ได้ครับเดี๋ยวเราจะนำชมจุดอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกองค์หนึ่งนะฮะว่ามีความแตกต่างกันยังไง
ก็มีพุทธสถานที่งดงามนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูเลย
นี้เป็นพระพุทธรูปสำคัญอีกนะครับคือปางถวายพระเพลิงนะฮะ Herokungครับเนี่ยฮะมีพระอัคร สาวกนะฮะ ครับผมอันนี้เป็นพระพุทธรูป ที่ปางดับขันธ์ปรินิพพานตามพุทธประวัตินะฮะ
คุณพ่อครับ
ครับผม
องค์นี้คืออะไร
อ่าอันนั้นเขาก็มาตั้งไว้ก็ให้ให้ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าที่Herokungเคยไปที่วัดราชคฤห์นะครับหรือที่โบราณเขาเรียกว่า วัดบางยี่เรือในนะฮะ
ก็วัดราชคฤห์วรวิหารนะก็
ใช่ครับอันนั้น
ที่ผมมาพาชมก็คือเป็นปางถวายพระเพลิงนะที่มี
ใช่ครับแต่ว่าอันนั้นเนี่ยคือนอนหงายใช่ไหมครับแล้วก็มีพระหัตถ์พระกรเนี่ยขณะอยู่ข้างลำ ข้างข้างข้างพระบรกายของพระองค์นะฮะ ซึ่งอันนั้นน่ะวัดราชคฤห์เนี่ยพระยาศรีอนาถเดโชหรือพระยาพิชัยดาบหักเนี่ยเป็นคนจัดสร้างใช่ไหมครับลูกแต่ว่าวัดอินทารามเนี่ยก็มีปาง
เป็น
ปางถวายพระเพลิงเหมือนกัน
แต่ว่าในนี้ก็จะเหมือนที่เอ่ อจังหวัดพิษณุโลกนะที่ท่านอยู่ใน
อ่าใช่ครับอ่าก็มี
ก็เป็นปางถวายพระเพลิงนะฮะ
ครับผม
ที่ท่านที่ทุกคนน่าจะเห็นพระบาทนะฮะ
ใช่ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์นะครับแล้วก็ซึ่งเป็นไปตามอิงไปตามพุทธประวัตินะฮะซึ่งใครมากราบไหว้เนี่ยถือว่าเป็นสิริมงคลมากๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะนำนำชมพระปางสายญาติอีกจุดหนึ่งนะครับ
ครับคุณพ่อ
ครับผม
ขอบพระคุณ
อันนี้เป็นอีกจุดสำคัญนะ
นี่ก็เป็นจุดสำคัญอีกนะฮะมีจิตรกรรมฝาผนังฮะแต่ว่าเออได้มีการชำรุดไปแล้วนะฮะ
ฮิโรคุงเก้าระวังนะครับเพราะไม่มีบันไดเล็กๆนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบกราบนมัสการรอยพระพุทธบาท
นี่ฮะก็เป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง
อันนี้คือรอย รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ อันนี้
นี่ฮะก็มีพระพุทธรูปโบราณนี่คือพระเจ้าตากสินมหาราชเหรอครับ
ใช่ครับผม วัดนี้เป็นวัดสำคัญของพระเจ้าตากสินจริงๆเลยนะครับผมเพราะว่า
ใช่ครับ
พระองค์ท่านเนี่ย ทรงเป็นวีรกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะฮะ
ยิ่งใหญ่มากครับเป็น เป็นพระมหากษัตริย์ในยุคกรุงธนบุรีนะสมัย
ใช่ครับเป็นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในยุคกรุงธนบุรีนะฮะและพื้นที่โดยรอบตรง
ใช่
วัดอินทารามวัดราชคฤห์แล้วก็แถบพื้นที่ตรงนี้ฮะเป็นพื้นที่แห่งประวัติศาสตร์เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระยาพิชัยดาบหักพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยทรงมีความเกี่ยวพันกับ
ได้ขอพระคุณเอกราช
วัดต่างๆ ใช่ครับละแวกนี้เลยนะฮะ
เดี๋ยวเราก็จะกล่าวพระพุทธบาทจำลองนะ
รอยพระพุทธบาทจำลองอาฮิโรคุงอากราบนมัสการก่อนนะครับลูกและเดี๋ยวเราก็ แวะเวียนไปดูจุดอื่นอีกทีนะครับ
เดี๋ยวไปชมตัวเองนะ
ขอบพระคุณ ครับผมครับลูกคุณครับมาถึงจุด
พระพุทธรูปองค์นี้มีความแตกต่างนะฮะก็อันนี้เป็นด้านซ้ายนะท่าน ท่านเอ่อนอนไปด้านซ้ายนะ
ใช่ครับผมมาคือเราจะใช้คำสามัญนะฮะก็คือว่าท่านนอนตะแคงไปด้านซ้ายนะจากแล้วองค์แรกที่ฮิโรคุงพาพาไปชมเนี่ย
นอนไปด้านขวาเหมือนปกตินะฮะแต่
ใช่ครับผม
องค์นี้ก็เป็นนอนไปด้านซ้าย
นอนไปด้านซ้ายนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยปางสายญาติเนี่ยเราต้องดูตามพุทธประวัตินะครับเพราะว่าปางสายญาติ
มีเก้าบาท
ใช่ครับมีหลักๆมีเก้าปางเลยนะฮะ ซึ่งเกี่ยวกับพุทธประวัติทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งเราจะไม่ขอลงรายละเอียดลึกนะฮะแต่ว่าขอให้มาชมว่า ในวัดเนี่ยมีพระพุทธรูปที่ประดิษฐานเนี่ยที่แฝงไว้ด้วยนัยยะแล้วก็มีความงดงามเก่าแก่และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับผมนะครับผมฮีโร่คุงกับสักการะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวเราไปชมในพระอุโบสถนะ
ได้ครับ
นี่นะฮะเราถึงพระอุโบสถใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืม
อันนี้มีพระพุทธรูปนะฮะใช่ครับแล้วก็
รูปปางโบราณ แต่ว่ามันมีพระพุทธพระพุทธรูปปางห้ามญาห้ามส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ย
อันนี้คือ
ท่านนะครับ
พระประธานนะอันมีพระนามว่าพระพระพุทธชินวรนะลูก นะครับผมแต่เนื่องจากว่ามีพี่มานั่งวิปัสสนาอยู่เราก็จะนำชมโดยรอบโดยที่
น้ำชมตรงนี้นะ
ใช่ครับผม
วันนี้นะ ลองชมเลยครับคุณพ่อ ผมชมนะ เนี่ย นี่คือพระพุทธชินวรเนี่ยนี่ นี่นะ
ที่มีพุทธลักษณะที่งดงามนะฮะ
พุทธศาสนาที่
แล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังที่
แล้วก็มี พระพุทธรูป องค์นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปชมจุดอื่นนะครับคุณพ่อ
ได้ครับเดี๋ยวไปชมจุดอื่นเพราะว่าเพื่อจะไม่เป็นการรบกวนพี่ที่นั่งสมาธิอยู่นะ
อ่า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่นะก็
หนึ่งในพระบรมอนุสาวรีย์ใช่ไหมครับของพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะ
พระเจ้าตาก ใช่ค่ะ ก็
ที่
มีคาถาบูชาแล้วก็ที่เป็น เอ่อเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรีนะ
ใช่ครับผมแต่เนื่องจากตอนนี้มี
เจ้าตากสินมหาราชนะก็
อ่า
มีความสำคัญมากๆกับวัดนี้นะฮะแล้วก็มีแล้วก็ได้กอบกู้เอกราชเป็นพระมหากษัตริย์ที่สำคัญในประเทศไทย
ได้ครับแต่เนื่องจากมีผู้มาตั้งจิตอธิษฐานเราก็จะไม่รบกวนนะฮะจะนำพาชมจุดอื่นต่อไปนะครับผม
อันนี้ก็มีพระพุทธรูปครับนำชมครับ
ใช่ครับมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะฮะ
ผมอยากรู้ครับว่าคืออะไร
อันนี้นะฮะ อันนี้คือวิหารที่ทิศเหนือนะฮะสร้างในรัชสมัยรัชกาลที่สามนะครับประดิษฐานพระพุทธรูปสมัยอยุธยานะฮะแต่คุณพ่อไม่ทราบว่าเขาเปิดให้เข้าชมหรือเปล่า
และอันนี้สำคัญมากครับ นั่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ
โอ้
มีคนมาเยอะเลยนะฮะ
คุณพ่อครับก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ปางสายญาติของท่าน ปางเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับผมแต่เนื่องจากตอนนี้มี ผู้มีจิตศรัทธามา ร่วมทำบุญกับทางวัดนะฮะเราจะไม่เข้าไปรบกวนนะฮะ
นั่นนะ เออนั่นครับคุณพ่อก็มีพระพุทธรูป อยู่นะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัดแห่งนี้ถึงแม้จะได้รับการพัฒนาในสามยุคสามสมัยเพราะว่าถึงแม้จะก่อตั้งดั้งเดิมในสมัยอยุธยา แล้วก็สมัยกรุงธนบุรีเนี่ยพระเจ้าตากสินได้มาบูรณะนะฮะแล้วก็เป็นวัดสำคัญในสมัยพระองค์ท่านแล้วก็มาถึงงานในรัชกาลที่สามเนี่ยฮะ
นี่ค่ะ ก็เนื่องจากมีคน ทำบุญอยู่นะพวกมีจิตศรัทธาทำบุญเราก็จะต้องนำชมได้แค่นี้นี่คือพระประธานในวิหารไว้ เป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยานะ
ใช่ครับผมเพราะว่า
ชมนะ ชมในตรงนี้นะ ถ้าจะมีผู้มีจิตศรัทธาทำบุญอยู่ ก็จะเป็นเรื่องที่มี พระไตรปิฎกอยู่ด้านหลัง
ใช่ครับ
พระไตรปิฎกก็นี่คือพระพุทธรูปสมัยอยุธยา
เรานำชมตรงเท่านี้นะฮะและไปนำชมจุดอื่นต่อไปนะครับอย่างที่
ลองต้องการอยากมากราบสักการะก็ควรจะมากราบสักการะเองนะ
ได้ครับ
เพราะว่าจะมาอัฐินะฮะ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผม
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะ
และอีกองค์หนึ่งเจดีย์ที่คู่กันคือเจดีย์ของ พระอัครนะฮะ
ใช่ครับ
มเหสีนะครับผม
เป็น พระเจดีย์บรรจุพระบรม อัฐินะฮะเป็นพระบรมอัฐิพระ
ของพระอัคร
อัครมเหสี
มเหสีนะครับของพระเจ้าตากนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะตั้งจิตอธิษฐานนะฮะ
นี่ฮะเราก็นำพวงพวงมาลัยมาไหว้นะฮะก็
ใช่ครับผมไป
เป็นสิริมงคลนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะกันนะครับผม องค์ นี่นะฮะองค์นี้เลยนะฮะ
นี่ฮะ
เบื้องหน้าเรานะฮะ
นี่ฮะเป็นพวงมาลัยที่ผมนำมานะ
ได้ครับเดี๋ยวเราต้องตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็นำไปถวายนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันที่
เดี๋ยวไปเจอที่ตรงนั้นเลยครับ
ใช่ครับผมจุดอธิษฐานครับ
นี่นะฮะ
อันนี้ Herokung ก็มาถึงนะฮะ
เราก็มา ถวายพวงมาลัยนะ
ใช่ถอดรองเท้าด้วยครับ
รองเท้าก่อนนะ
ถอดรองถอดรองเท้านะครับขออนุญาตขึ้นด้วยนะครับ
ขออนุญาตครับท่านเรามาด้วยจิตศรัทธาครับ นี่นะท่านผู้ชมคนไหนมีจิตศรัทธาก็สามารถเอาพวงมาลัยมาถวายได้นะ
สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าพระเจดีย์นี่คือบรรจุพระอัฐินะฮะ
เป็นสิ่งสำคัญมากนะ พระอาทิตย์ของ
พระเจ้าตากสินมหาราชเลยนะครับ
พระเจ้าตากสินหรือพระพระเจ้ากรุงธนบุรีนะ
ใช่ครับใครที่ได้กราบสักการะเนี่ย
ที่กอบกู้เอกราชเป็นพระมหา พระมหากษัตริย์ที่สำคัญในประเทศไทยเลยนะ
สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็ครอบครัวเราเนี่ยก็คือเคารพศรัทธาท่านมา
ครับ มีจิตศรัทธามาก
ใช่ครับผมด้านข้างเนี่ยด้านข้างของพระเจดีย์ของบรรจุอัฐิเนี่ยก็คือพระเจดีย์ของพระมเหสีนะฮะ
ใช่ครับ
ที่อยู่คู่กันเลยในเบื้องหน้านะ
แต่เราก็ต้องถวายองค์ท่านเลยนะ
ไอ้ที่คุณอธิษฐานดีๆครับลูก
ก็ขอให้ผมกับพ่อเจ็บ
นะครับ
ผู้และผู้มีจิตศรัทธามีสุขภาพแข็งแรง
ได้ครับ
ถ้าผมกับพ่อก็มีสุขภาพแข็งแรง
ได้ครับ
ผมและครอบครัวมี อายุยืนยาว และท่านผู้ชมคนไหนมาผมก็บอกบุญนะฮะถ้ามาถวายท่านแล้วก็จะมีสุขภาพแข็งแรง
ใช่ครับมีความเป็นสิริมงคลมากๆอยู่ไม่ไกลเลยนะครับ
มากๆครับ เพราะท่าน
อยากให้มากันเยอะๆจริงๆนะฮะ
เพราะท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่สำคัญที่ผมได้กล่าวไปแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าใครติดตามดูเนี่ยในประวัติเนี่ยเดี๋ยว Herokung จะนำชมวัดที่เกี่ยวกับพระพระราชกรณียกิจสำคัญในการกู้ชาติเลยนะฮะเดี๋ยว Herokung จะนำชมเลยนะ
ก็จะถวายท่านเลย
หลายๆวัดเลยนะตอนนี้ Herokung ก็
นี่ตรงนี้เลยอ่ะ
ก็เดี๋ยว Herokung วางวางตรงนี้ดีกว่าลูก
ตรงผ้านะ
นะฮะอันนี้มีพานอยู่ด้วยครับลูกด้านข้างก็จะมีศาลนะฮะ
ก็ผมก็ขอวางตรงนี้ก็แล้วกัน
ได้ครับลูก ได้ครับ เดี๋ยวคุณพ่อช่วยนะครับ มาคุณพ่อช่วยนะครับ เอาละครับ
นี่ฮะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
อ้าวเยี่ยมเลยนะครับ
ก็ถ้าผู้ชมคนไหนมีจิตศรัทธาก็มาทำอย่างผมได้นะ
เดี๋ยวเราจะไปดูที่
มาถวายท่านเลยนะองค์นี้คือองค์ท่านเลย
ใช่ครับผม การเดินทางเข้ามาสะดวกนะฮะถ้ามาทางเรือก็ขึ้นที่ท่าเรือวัดอินทารามได้เลยนะฮะก็จะมาถึงเลยด้านหลังนี่นะท่าเรือวัดอินทาราม ที่จอดรถก็มีนะฮะ ใช่ครับผมเดี๋ยวคุณพ่อขอสักการะด้วยนะครับ
ใช่ครับคุณพ่อ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ขอบคุณแล้วด้านนี้ก็มีพระพุทธรูปสมัย
มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะครับ
สมัย
ด้านหลังก็ยังใช่ครับผมยังมีพระวิหารอยู่
ทวารวดีนะฮะตรงนี้ ก็ เดี๋ยวไปชมเลยไหม
ได้ครับ
ครับ ทุกคนนะก็คือมากราบไหว้ตรงนี้เป็นวิหารตรงข้ามกับเอ่อพระบรมอัฐิเลย
ใช่ครับผมอ่า
นี่ครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ด้านหน้าครับมี มีพระพุทธรูปมากมายเลยนะครับสมัย
โอเก่าแก่นะฮะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับพระพุทธรูปโบราณนะฮะ
เก่าแก่มาก
คือวัดนี้ต้องบอกจริงๆเลยนะฮะนี่นี่คือ ฮีโร่กราบสักการะพระเจ้าตากสินมหาราชนะลูกนะครับผม พระองค์ท่านทรง กอบกู้เอกราชกลับมาได้เลยนะฮะยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะทุกครั้งที่เราศึกษาประวัติศาสตร์ทุกครั้งที่คุณพ่อ ได้ศึกษาประวัติศาสตร์หรือได้มาเยี่ยมเยือนในสิ่งที่พระองค์ท่าน ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาแล้วก็ สร้างฐานรากสำคัญเนี่ยก็เราก็จะรู้สึก
แต่ผมชอบวิหารแต่ผมแต่ผมชอบวิหารตรงนี้มากครับเพราะว่ามีพระพุทธรูปเก่าแก่สำคัญมากมายนะฮะ
ปลื้มปิตินะฮะ
ที่ประดิษฐานอยู่แล้วก็มีพุทธลักษณะที่งดงามด้วยครับก็เป็นตัวเป็นแทนของพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะก็
ได้ครับ ได้ครับผม
มีสิ่งสำคัญมากครับมีพระราคานะก็
จริงๆแล้วเนี่ยครับ
เป็น
พระ พุทธรูปเนี่ยนะฮะ ก็เป็นองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมลูกครับผม
ใช่ครับ
การแสดงมุทราหรือการแสดงมือหรือว่าท่วงท่าต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแฝงไว้ด้วย เรื่องราวในพุทธประวัติใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ
ก็
ฉะนั้นเนี่ย
ก็มีพราหมณ์ผู้มาถวายนะฮะก็เป็นสิ่งมงคล อันนี้ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะ
ครับผมอ่าก็บรรจุไว้ให้กราบไหว้นะฮะบูชากัน
อ่า เราก็จะ
อ่านะครับเดี๋ยวแนะนำนำชมจุดอื่นต่อไปนะครับ
นี่เป็นพระธาตุของพระเจ้าตากสินมหาราชนะ
ใช่ครับผมอันนี้คือเบื้องหลังนะนี่คือเบื้องหน้านี่คือ
อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ใช่ไหม
ใช่ครับผมพระบรมรูปปั้นนะครับของพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะด้านหลังเป็น
ที่
พระวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผม
สำคัญมาก แล้วก็มี ใช่
ไปครับไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะในพระวิหาร
เดี๋ยวเราจะไป กราบสักการะ
ครับผมเชิญครับ
นี่ครับก็เป็นภายในวิหารนะ
มีพระพุทธรูปนะ
มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะ
องค์หลวงพ่อดำนะฮะ
ที่หลวงพ่อดำนะก็และตรงนี้ก็คือพระเจ้าตากสินมหาราชนะ
อันนี้คือ Herokung ทราบไหมครับว่าอันนี้คืออะไร
ท่านบรรทมใช่ไหม
อันนี้คือพระแท่นบรรทมนะฮะเป็นพระราชอาสน์เนี่ยที่พระองค์ทรงประทับนะฮะ ประทับแรมแล้วก็ทรงศีลเจริญพระกรรมฐานนะฮะ ณวัดแห่งนี้นะฮะ นะครับผมนี่คือความสำคัญมากๆเลยนะครับผมนี่นะฮะคือพระพระแท่นบรรทมพระราชอาสน์ที่ท่านทรงเจริญพระกรรมฐานนะฮะ
นี่ฮะ และอันนี้ก็เป็น
อ่าเป็นอ่าใช่ครับผมเป็นสาตาวุธนะฮะและนี่เบื้องเบื้องข้างพระแท่นบรรทมนี้ก็จะมี
ดาบ
พระบรมรูปปั้นนะฮะในคาที่พระองค์มาทรงพระกรรมฐานนะฮะที่วัดแห่งนี้นะฮะ นี่นะฮะ
มันก็เลย
อ่าท่านมาถือทรงพระกรรมฐานนะลูกซึ่งวัดแห่งนี้มีความสำคัญมากๆเลยนะครับผม นี่นะฮะแล้วในวิหารนอกจากมีพระพุทธรูปแล้วก็มีมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ไทยที่สำคัญเลยนะฮะตรง
ใช่ครับและนี่ก็คือพระพุทธรูปคือ
อ่าหลวงพ่อดำนะฮะ
หลวงพ่อดำนะที่ประดิษฐานอยู่ก็มีพุทธลักษ อ่าชมแล้วก็
ครับผม
เป็นตรงนี้นะ
ครับครับผม Herokungครับเชิญครับอ่ะ Herokungกราบสักการะ อ่าเบื้องหน้าแท่นพระบรรทมนะฮะ
นะฮะก็เดี๋ยวเราก็จะถวายประทัดกัน
หนึ่งพันนัดนะฮะ
แล้วก็เราก็จะเอ่อ
นะครับผม
มากราบไหว้หลวงพ่อดำก่อนแล้วจะจะไปท่านผู้ชมนะครับ
ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะวางอ่าเดี๋ยว Herokungแกะประทัดออกจากกล่องครับทำเหมือนนั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวเอาเศษกระดาษให้คุณพ่อทิ้งนะครับ
ครับคุณพ่อ
นะฮะ
เป็นการทำบุญครั้งใหญ่นะ
ใช่ครับผม เจ๊จ๋า
วันนี้ได้กราบวันนี้กราบได้วันนี้ได้กราบทั้งพระพุทธ
ใช่ครับเพราะว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยมาเจริญพระกรรมฐานณพระแท่นบรรทมตรงเบื้องนี้เลยนะ
วันนี้ได้กราบพระพุทธเลย
เดี๋ยวเราจะจุดประทัดถวายท่านที่เราไปอธิษฐานขอพรด้านนั้นนะฮะ
ครับ
เบล
คุณตายาก
ใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวคุณพ่อคุณพ่อช่วยนะครับ
อือ
อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณพ่อเอาเศษขยะไปทิ้งในถังเองครับ Herokungแกะ แกะแล้วก็เอาประทัดออกมานะลูกนะ
คุณแม่ก็จะไปสักการะพระเจ้าตากเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยว ได้ครับอ่า Herokungแกะนะ
แล้วผมจะอธิษฐานจิตนะครับแล้ว
ตอนนี้ ใช่ครับผมแล้วก็เป็นการจุดประทัดนะฮะ
แล้วผมก็จะผมก็จะกราบไหว้พระพุทธนะฮะก็คือหลวงพ่อดำ
ใช่ครับผม
แล้วก็กราบไหว้พระมหากษัตริย์ที่สำคัญของเราก็คือ พระพระเจ้าตากสินมหาราช
แล้วเดี๋ยวก็เป็นการจุดประทัดเพื่อเป็นการสักการะด้วยนะครับผมไอ Herokungเชิญอธิษฐานก่อนครับแล้วเดี๋ยวไปตรงที่จุดประทัดอีกทีนะครับผม
ใช่ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ของเราก็กำลังจะจุดแล้วนะครับ
ใช่ครับผมที่จุดประทัดเนี่ยอยู่ริมริมน้ำตรงท่าเรือวัดอินเลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวจะจุดแล้วฮะเดี๋ยวระวังฟังเสียงด้วยนะจะดังนิดนึงนะฮะ Herokung
ผมจะอุดหูแล้ว
Herokungอุดหูก่อนเลยครับ เริ่มแล้วนะฮะ
เริ่มแล้วครับ คุณลุงได้แก่อันนี้ออกมาให้เราก่อนเลยครับ
เรียบร้อยนะครับ
เนี่ยคุณลุงได้แกะอันนี้ให้เรามาก่อนเลยนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับผม ก็จริงๆแล้วเป็นความเชื่อนะครับถ้าเกิดใครซื้อประทัดก็จะมีเลขนำโชคนะครับ โอ้โห ขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เป็นพระวัติ พระประวัติเก่าแก่ของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี
ใช่ครับผมอันนี้เป็นสำคัญเลยนะฮะ
ที่ พระเจ้าตากเกิดเมื่อปีขาลนะ
ใช่ครับผมเนี่ยเป็นสลักไว้ในบานหน้าต่างนะของวิหารพระเจ้าตากนะฮะ
เราก็จะจุดถวาย เอาธูปถวายหลวงพ่อดำนะ
ได้ครับผม
การกราบ
แล้วก็ ที่ผมก็จะกราบลาไปก่อนในคลิปนี้นะครับผม
กราบลาท่านผู้ชมนะก็ต่อหน้าองค์พระเจ้าตากสินนะ หลวงพ่อดำนะ
อ่านะครับผม
ขอ
งั้น
กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ อ่าขอบคุณมากครับ
ครับผมไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ